เปลี่ยนข้างหลังเลยนะเปลี่ยนข้างหลังเลยนะครับผมไฟเมครับสุดที่นักแสดงที่ดีนะครับไป กูบอกว่าเปลี่ยนข้างหลัง โอ้ ยอมเลยครับแต่ละคน กูบอกเปลี่ยนข้างหลังไม่รู้จักกาลเทศะเลยนะครับใช่ครับ อ่า คุณคุณก็ซิล่าเอาเอาลูกน้องมาจับด้วยเอาลูกน้องมันร้อนแล้ว อันนี้เด็กชายหกนะครับหรือปอบดำนะครับหรือต้นฮักคมจันทร์เจ้าของผลงานเพลง
หลายซื้อ
หลายชื่อ อ่ารอพี่ฝ้ายก่อนนะระหว่างรอพี่ฝ้ายก็ เออ เออรวดเร็วทันใจ อ่ะเอาหนึ่งคอนเทนต์นะเดี๋ยวเราวันวันเอาถ่ายมุมนี้ เอาวันถ่ายมุมนี้ไอ้ยืมโทรศัพท์หน่อยยืมโทรศัพท์หน่อย
แล้วจะลงสดๆเลย
จะลงสดๆและให้น้องบอลไปโพสต์นะ ดูว่าหนึ่งนาทียอดไลค์เท่าไหร่
สดๆเลย
สดสด
สดๆเลยสดๆเลย
อันนี้คือคอนเทนต์นะ
เรา
เขาเรียกมุกเคิร์ม
เราอีลง เราอีลงให้เบิ่งเดี๋ยวนี้เลย
มุกเคิร์ม อาเจ๊ไฟอย่างนี้เลย อันนี้เขาจะคุยกันเรื่องซ่อมรถ แต่ผมจะโทรหาแม่ แม่อยู่โรงพยาบาลตอนนี้ ครับคุณคุณตรงนั้นนะ
พอนะ
โอเคพอสามสอง action คุณคุยเรื่องซ่อมรถโอเคโทรศัพท์ผมไปหนักเลยนะ สดๆเลยนะ
กูบอกมึงแล้วกูบอกมึงแล้วว่ารถมันไปไวมันรถ
เออฮัลโหล
มึงก็สู้เอาที่ล่ะ
แม่ฮัลโหลมาฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
สู้เอาได้เลย รถไว
คุยกับหมอก่อนแม่เข้าโรงพยาบาลอ๋อแม่
ไหน ไหน
อ่ะถอนฟันก่อน
สวมอกสวมอกเจรบีพ่อเจรบี
ถอนฟัน
เจลบีมันใช่เจลบีเหรอ
อ่า ขอคุยกับคุณหมอหน่อย
มึงก็ใช้เจรบีที่ไหนเป็น
อ่าคุณหมอเอาจะมีผมปากแม่ผมเลยครับ คุณไปผมบอกเลยคุยกับคุณหมออยู่
กูบอกมึงไหม
เขาไม่มีอย่างครับนะที่เราคุยอย่างนั้น
มึงมึงไปก็เห็นไปสู้ไปซี่มียากเลย
อ่าครับคุณหมอ
มันบ่ได้ยาก
ตรงนี้ห้องไอซียูเนาะ
เห็นซ้ำนี้มันมาตายหรอกนะ
อ๋อ
กูใส่
ครับได้ได้
เขาบอกว่าตายก็เด็ก
เดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมอยู่ครับ
กูไม่ตายหรอกก็เนี่ย
เออคนก็ตายเราก็มีต้องถอนฟันนะ ใช่ คุยกับหมออยู่
กูบอกมึงไหมมึงต้องดีๆเอาน้ำมันมาเติมเอาน้ำมันกรอกใส่มึงเอาน้ำมันมามึงกระกอกใส่ปากเลย
ครับผู้มีอย่างครับคุณหมอ ครับโอ้เดี๋ยวผมกำลังไปครับ คุณหมอเอาเอาคนนั้นมันกรอกปากแม่ผมเลยครับ
เอาน้ำมันกรอกปากแม่ผมเลยครับ
บอกใช่ คุณมีอย่างครับเดี๋ยวไปบอกนะคุณหมอ
จอดไหน
มึงเห็นไหม
เดี๋ยวไปบอก
กูถามมึงจอดไหน
ครับ
กูจอดไปกูพูดกูถามว่า
เจ้าเจ้าเรา
จอด
จอด
อีซี่
กูถาม
มึงจอด
ครับอีซี่
ถึงเมนเลยบ่
เป็นกูจอดทางนี้ไปบอกไปเล่นในทางมาส่วน
อีซี่ครับ ครับอ๋อครับคุณหมอ
เออ ทางออกไปจังหน่อย
เดี๋ยวผมกำลังไปครับ
ก็ลงเมนเลยเอาลงเมนเลย
เอาเอาเอาแม่ผมลงเมนเลยโอ๊ย
เอาไป
อันนี้แค่นี้คุณหมอจะเอาแม่ผมลงเรียนด้วยครับผม
โอ้ยว่าหลับมาเบิ่งหยังเนี่ย
โอ้โหตบ
อันนี้ก็คือ แต่แต่การถ่ายผ่านที่พูดใช่ไหม
นะฮะ
เสียงเสียงอยู่ตรงนู้น
มันจะกล้อง
โทรศัพท์มันจะไม่อยู่เท่าไหร่
อ๋อ
แล้วต้องบอลตัดต่อ
อ่า
แล้วก็โพสต์
นี่ครับ
โพสต์ลงดูดูใช่ไหม
ประธานหารมาสอนเพชร